บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
พี่น้องเกษตรกรชาวนายินดีด้วยนะคะสำหรับการอนุมัติช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทค่ะล่าสุดค่ะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ในส่วนของรัฐบาลเตรียมจ่ายเงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาทภายในปีนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นต้นปี 2568 เลยชี้ต้องหารือกับทางนบข.ในเรื่องของการอนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มเติม 3.8 หมื่นล้านบาทก่อนที่จะนำเข้าครม.คาดว่างบประมาณตรงนี้นะคะอาจจะไปจบอยู่ที่ 40,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาพี่น้องเกษตรกรชาวนาคะอย่าลืมปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันวันนี้มีความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของการจ่ายเงินชาวนานะคะคาดจ่ายเร็วที่สุดภายในปี 2567 หรือว่าต้นปี 2568 หลายคนอยากรู้นะคะว่าโอนตรงเข้าบัญชีธกส.เหมือนเดิมหรือไม่และจะเป็นจังหวัดไหนจ่ายแบบไหนตามตารางการจ่ายเงินค่ะในส่วนของทะเบียนเกษตรกรอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนันพาคุณผู้ชมไปติดตามเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านหลายคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะทางรัฐบาลทำไมเปลี่ยนกลับไปกลับมาไม่จบสักทีสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทแต่ก่อนนะคะในส่วนของการทบทวนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วบอกว่าช่วยเหลือไร่ละ500 บาทไม่เกิน20ไร่เมื่อวานที่ผ่านมาปรับเปลี่ยนอีกละเป็นไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน10ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทต่อครัวเรือนเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารที่นันจะนำเรียนให้ทราบก็คือทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการทบทวนนะคะว่าในส่วนของการจ่ายไร่ละ500 บาทนะคะพี่น้องเกษตรกรส่วนมากเลยที่มีการขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรบางคนมีที่นาไม่ถึง20ไร่ส่วนมากเกษตรกรนะคะก็จะมีที่นาอยู่ที่ประมาณ3ไร่4ไร่5ไร่6ไร่ซึ่งถ้าหากจ่ายไร่ละ500 บาทนะคะก็อาจจะไม่ช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ตรงจุดเพราะฉะนั้นทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มีการปรับเปลี่ยนเมื่อวานที่ผ่านมามาเป็นไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองค่ะทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีที่นาในการแจ้งทะเบียนเพาะปลูกไว้นะคะ3ไร่4ไร่5ไร่ก็จะได้รับเต็มจำนวนเป็นไร่ละ 1,000 บาทเลยรับอยู่ที่ 3,000 บาท 4,000 บาท 5,000 บาทในการช่วยพี่น้องในเรื่องของการลดต้นทุนด้านการผลิตนั่นเองค่ะและในส่วนของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็มีการชี้นะคะว่าจ่ายเงินชาวนาเร็วที่สุดคาดว่าถ้าหากประชุมนบข.นะคะเสร็จสิ้นในเรื่องของการอนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มเติมคาดว่าประมาณอยู่ที่ 40,000 ล้านบาทเนี่ยจะเข้าที่ประชุมนบข.ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และจะมีการนำเข้าที่ประชุมครม.เป็นครม.สัญจรในวันที่ 29 พฤศจิกายนหาก 29 พฤศจิกายนไม่มีปัญหาอะไรก็จะมีการประชุมบอร์ดธกส.เตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเลยค่ะซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินจะจ่ายให้เร็วสุดนะคะไม่ปลายปีนี้ก็คือเดือนธันวาคม 2567 อาจจะเป็นต้นปี 2568 นั่นก็คือเดือนมกราคมก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ขณะนี้ยังไม่ได้รับข้อสรุปนะคะ ในการจ่ายเงินว่าจะจ่ายเมื่อไหร่อย่างไรวันที่เท่าไหร่ตามแผนการจ่าย ต้องรอหารือกับคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติชุดใหญ่ แล้วก็จะเสนอครม.ต่อไป แล้วก็มีการประชุมบอร์ดธกส.ต่อไป ใกล้เคียงกับปีนี้คือถ้าหากเร็วสุดจ่ายเงินได้เลย หรือว่าเป็นต้นปี 2568 เลยค่ะ สำหรับข้อเสนอในการจ่ายโครงการไร่ละ 1,000 บาทของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ก่อนมีข้อเสนอเป็นไร่ละ 500 บาท จึงมีการปรับเปลี่ยนนะคะ มาเป็นไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ ซึ่งตรงนี้ต้องไปดูในเรื่องของงบประมาณด้วยค่ะคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตาม มาแน่นอนพี่น้องเกษตรกรชาวนายินดีด้วยไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ในการเดินหน้าโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา เพราะฉะนั้นทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆ พี่น้องเกษตรกรชาวนาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะคะ การลงทะเบียนปรับปรุงทะเบียนด้วยตนเองที่สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือว่าตัวแทนเกษตรอำเภอผ่านการประชาคมของหมู่บ้านนะคะ หรือว่าจะปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรค่ะ ในการเข้าไปปรับปรุงที่เว็บไซต์นะคะ ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์เช็คว่าความเป็นเกษตรกรสถานะการเป็นเกษตรกรของเราอยู่ในขั้นตอนไหนแจ้งทะเบียนเกษตรกรไว้อย่างไร โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ e-form นะคะ ที่ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์เลย แล้วกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก กรอกเลขหลังบัตรนะคะ ก็จะรู้ว่าสถานะความเป็นเกษตรกรของเราอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าหากธกส.มีการจ่ายเงินนะคะ วิธีเช็คก็ง่ายๆค่ะคุณผู้ชมผ่าน 3 ช่องทาง 1. แอปพลิเคชัน BAC Mobile บริการ BAC Mobile Connect หรือว่า Line BAC Family นะคะ รวมไปถึงเว็บไซต์ chongko.inbc.com กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เอาละค่ะ เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยก่อนการรับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ